สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะคำพยากรณ์ดวงประจำวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ มีค่าครูนะคะ ID Line ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง 7 วันประจำวันศุกร์ที่ 15 ตุลาคม พศ 2564 นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะสำหรับหลายๆคนที่เข้ามาแล้วหมอฟ้าก็ฝากกด Subscribe นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มาเริ่มต้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนวันอาทิตย์นะคะ มาดูนะคะ คนวันอาทิตย์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันอาทิตย์อัศวินเหรียญนะคะ มีดวงของการรับทรัพย์รับโชคจะได้รับเงินก้อนใหญ่จะได้รับข่าวดีนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ เรียกว่าคนวันอาทิตย์อาจจะมีในเรื่องของการเล่นหุ้นการลงทุนการประกอบธุรกิจบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะ คิงเหรียญนะคะ เรียกว่ามีเงินก้อนใหญ่เข้ามาเลยนะคะ คนวันอาทิตย์วันนี้โดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะ หรือใครบางคนนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการทำงานนะคะ ตัวเลขบัญชีนะคะทำงานเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารบัตรเครดิตสินเชื่อนะคะ หรือใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารเอาไว้นะคะ ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ รวมถึงใครที่กำลังมองในเรื่องของรถยวดยานพาหนะนั่นเองนะคะ สเตนนะคะ การงานก็ต้องเรียกว่าเข้มแข็งแล้วก็อดทนนั่นเองนะคะ หนักเอาเบาสู้นะคะ คนวันอาทิตย์ทำทุกอย่างเลยเหมือนกันนะคะ สเตนนี่ไม่ว่าจะเป็นงานในบ้านงานนอกบ้านนะคะนะหรืองานของตัวเองแล้วก็งานของเพื่อนร่วมงานนะคะ เรียกว่าวันนี้งานหนักงานเหนื่อยงานเยอะงานมากนะคะนะแต่โดยภาพรวมแล้วการงานมีความมั่นคงดีนะคะ การค้าการขายยังมีรายได้ที่ดีเข้ามา การเงินเรียกว่าไม่ติดขัดนะคะ มีโชคก้อนใหญ่เข้ามาด้วยนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะ จะให้โชคนะคะถ้าในเรื่องของความรักคนวันอาทิตย์ดูเหมือนไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะ ในช่วงนี้ความรักอาจจะดูห่างเหินหมางเมินกันไปบ้างนะคะ เรียกว่าไม่ค่อยมีเวลาได้จูจีกันนั่นเองนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดี แต่ใครบางคนนะคะ อาจจะอยู่ในสถานะ single mom ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ดูเหมือนจะโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเงินมากกว่านั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพคนวันอาทิตย์นะคะ ระมัดระวังในเรื่องของความดันไมเกรนนะคะ ปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนิ้วล็อกด้วยนะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะ เรียกว่าคนวันอาทิตย์นะเจ็ดไม้เท้าต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจให้เต็มที่กับหน้าที่การงานกับสิ่งที่ทำอยู่นะคะเจ็ดไม้เท้านี้ต้องเรียกว่าพร้อมบุกพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของงานแข่งขันงานหัวงานประมูลเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข6มีเลข0และเลข8นะคะสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันจันทร์กันบ้างนะคะ คนวันจันทร์10ไม้เท้านะคะ10ไม้เท้านี่เรียกว่าแบกรับภาระปัญหาสิ่งต่างๆงานหนักงานเหนื่อยงานเยอะงานมากกันเลยทีเดียวนะคะบางคนอาจจะต้องหอบหิ้วงานกลับมาทำที่บ้านด้วยนะคะถ้าใครมีกิจการเป็นของตัวเองวันนี้เรียกว่าออเดอร์ค่อนข้างจะปังนะคะ Justice นะคะรอบคอบในเรื่องของตัวเลขเอกสารนะคะหนังสือสัญญาการเซ็นการค้ำประกันด้วยนะคะหรือใครบางคนมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะนะการสอบการบรรจุงานก็เรียกว่าอาจจะมีเข้ามานะคะสองไม้เท้านะคะช่วงนี้จะทำอะไรควรจะมองหาที่ปรึกษามองหาคนช่วยเหลือนะคะหรือตัวเรานะคะอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสองไม้เท้าจะเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลนะคะออนไลน์นะคะ Facebook นั่นเองนะคะหรือใครบางคนนะคะอาจจะมีในเรื่องของการติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศทำธุรกิจสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเรียกว่าคนวันจันทร์นะคะมีดวงของการได้เรียนรู้การหาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมให้กับตัวเองนั่นเองนะคะเรียกว่าจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะการเงินนะคะดูเหมือนคนวันจันทร์มีในเรื่องของการจัดการวางแผนรายรับรายจ่ายสิ่งต่างๆเป็นอย่างดีนะคะเรียกว่าวันนี้การเงินมาจากหลากหลายช่องทางเลยทีเดียวนะคะการเงินไม่ติดขัดนะคะแต่คนวันจันทร์ก็เรียกว่ามีรายจ่ายค่อนข้างจะมากด้วยเช่นกันนะคะความรักนะคะช่วงนี้ดูห่างเหินหมางเมินกันนะคะด้วยภาระด้วยหน้าที่ของแต่ละบุคคลนั่นเองนะคะแต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะมีบ้างนะหึงหวงระแวงไม่ค่อยจะไว้วางใจคู่รักนะคะคนโสดช่วงนี้เรียกว่าอาจจะต้องโสดต่อไปก่อนนะคะมีดวงของการได้พบรักในโลกออนไลน์นะคะสุขภาพคนวันจันทร์จะเกี่ยวข้องกับความดันไมเกรนปวดบ่าปวดไหล่ปวดหลังนะคะน่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบนะคะ Tower นะคะวันนี้นะคะคนวันจันทร์นะเรียกว่าอาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีมีเรื่องให้ต้องตกอกตกใจเกิดขึ้นนะคะ Tower นี่การเงินเรียกว่ามีเหตุให้ต้องเสียเงินแบบที่เราไม่คาดคิดด้วยนะคะระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุสุขภาพนะคะจะเกี่ยวข้องกับช่องท้องภายในนั่นเองนะคะหรือใครบางคนมีดวงของการยกย้ายที่ทำงานยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ Tower ขึ้นมาคนวันจันทร์นะคะวันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญนะทำบุญโดยการเติมน้ำมันตะเกียงนะคะทำบุญโดยการสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะคะสร้างกำแพงวัดสร้างห้องน้ำก็ได้นะหรือใครบางคนอาจจะไปไหว้นะคะศาลหลักเมืองนะคะนะไหว้พระพรหมเพื่อเป็นการขอพรก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข0มีเลข1และเลข2นะคะสำหรับคนวันจันทร์นะคะคนวันจันทร์มีโชคจากบ้านเลขที่เก่าๆนะคะแล้วก็ ตัวเลขจากบัตรประชาชนจากเอกสารนะคะ ต่อไปมาดูคนวันอังคารกันนะคะ คนวันอังคาร8เหรียญนะยิ่งขยันยิ่งได้ตังค์ยิ่งมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะรายได้ส่วนใหญ่จะมาจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถทั้งนั้นเลยนะคะ2ดาบนะคะวันนี้อาจจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินนะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่เปลี่ยนโน้ตบุ๊กใหม่นะคะหรือสัญญาณ Wi-Fi สัญญาณเน็ตอาจจะเกิดการล่มนะคะสร้างความหงุดหงิดให้ได้ด้วยเช่นกันนะคะรวมถึง2ดาบนะคะการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมมีบ้างทัศนคติความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันนะคะบางคนนะคะอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์ Facebook นะคะหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการค้าขายนะคะนะเกี่ยวกับพวกอิเล็กทรอนิกส์นะคะนะโทรศัพท์มือถืออะไหล่ชิ้นเล็กๆก็ได้ด้วยนะคะ Temperance นะคะมีดวงของการเดินทางการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะแต่เรียกว่าไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงนะคะยังไงนะคะ Temperance ก็เรียกว่าจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะหรือในองค์กรในหน่วยงานนะคะอาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนระบบนะคะนะของการทำงานนะคะปรับเปลี่ยนระบบองค์กรเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ Temperance ตัวเราเองต้องพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะเพื่อที่จะให้ทันกับสถานการณ์นะคะสภาวะในช่วงนี้ด้วยนะคะต้องพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะการเงินหาเก่งแต่ก็ใช้เก่งนะคะรอบคอบนิดนึงนะคะเรียกว่าการเงินไม่ถึงกับติดขัดนะคะแต่อาจจะมีบ้างตึงๆมือนะความรักมีบ้างทะเลาะกันนะคะระหองระแหงง้องแงงกันลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันรักๆเลิกๆยังตัดกันไม่ขาดค่ะส่วนคนโสดนะคะช่วงนี้จะโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเงินการเรียนมากกว่านะคะสุขภาพคนวันอังคารจะเกี่ยวข้องกับสายตาความดันไมเกรนปวดหลังนะคะนะการเดินการทรงตัวอาการวิงเวียนศีรษะไตกระเพาะปัสสาวะวันนี้ทานน้ำเยอะๆนะคะบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเป็นตะคริวการเป็นเหน็บชานั่นเองนะคะ มาดูนะคะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรคนวันอังคาร1ดาบนะ1ดาบต้องสู้นะคะต้องสู้แล้วจะชนะต้องสู้แล้วจะประสบผลสำเร็จนะคะนะเรียกว่าปัญหาสิ่งต่างๆมีไว้ให้เราแก้ไขมีไว้ให้เราเรียนรู้และพร้อมที่จะต่อสู้ไปนะคะ1ดาบนี้มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จรวมถึงวันนี้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจนะคะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเซ็นสัญญาการเซ็นเอกสารการค้ำประกันสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะคนวันอังคารหมอฟ้าแนะนำว่าทำบุญแล้วอย่าลืมกรวดน้ำลงดินทุกครั้งนะคะหรือใครบางคนนะคะนะอาจจะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับน้ำก็ได้นะน้ำดื่มนะคะนมอะไรพวกนี้นะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวท่านนะคะตัวเลขนะคะตัวเลข ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์นะคะสลับไปสลับมาให้ดีนะจะมีโชคนะคะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข8มีเลข2และมีเลข7นะคะสำหรับคนวันอังคารค่ะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันพุธกันบ้างนะคะ คนวันพุธก้าวไม้เท้ากลัวกลัวกล้าจะไปต่อจะพอดีจะเอายังไงดีกับสถานการณ์กับสิ่งต่างๆในช่วงนี้นะคะการงานก็ดูเหมือนจะอีลุงตุงนางยุ่งวุ่นวายกันเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าบางคนอยู่ในเรียกว่า สถานการณ์เนาะดินพอกหางหมูนะคะนะงานสะสมงานรุมเร้านั่นเองนะคะราชินีถ้วยนะคะต้องรู้จักที่จะรอเวลาและรอโอกาสด้วยนะคะในช่วงนี้อะไรที่นิ่งได้ต้องนิ่งอะไรที่เฉยได้ต้องเฉยนะคะอัศวินถ้วยนะคะเรียกว่าจะมีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามามีเพื่อนที่ดีเข้ามามีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามา support นะคะนะปัญหาสิ่งต่างๆที่ตัวเรากำลังมีอยู่นั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของการงานโดยภาพรวมมีความมั่นคงดีนะคะแต่ก็ต้องจัดการวางแผนนะคะนะหน้าที่การงานที่ดีด้วยนะคะดูเหมือนอาจจะต้องเคลียร์งานนะคะสะสางงานสิ่งต่างๆในช่วงนี้นะคะการเงินนะคะเรียกว่าคนวันพุธนะคะ ดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคุณพ่อคุณแม่จากคนในครอบครัวนะคะเรียกว่าการเงินก็มีความกังวลอยู่บ้างนะแต่ก็จะเอาตัวรอดได้นะคะในเรื่องของการเงินนะถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะถ้าเป็นคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะราชินีถ้วยได้คู่รักได้คู่ครองที่ดีเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะใครที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันนะคะส่วนคนโสดนะดูเหมือนจะแอบส่องแอบชอบแอบมองใครอยู่หรือเปล่านะคะนะเรียกว่ารอคอยรักดีๆอยู่หรือเปล่านะคะก็เรียกว่าจะมีเข้ามาด้วยนะคะสุขภาพคนวันพุธนะคะจะเกี่ยวข้องกับศีรษะนะคะมาดูนะคะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไร The Moon นะคะช่วงนี้คนวันพุธนอนไม่ค่อยจะหลับนะนอนดึกดึกดื่นดื่นนะคะนะเรียกว่ามีความกังวลสับสนว้าวุ่นนะคะมักจะกังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงด้วยนะคะ The Moon นะคะบางครั้งคนวันพุธเรียกว่าโลกส่วนตัวสูงนะบางคนต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาโรคซึมเศร้าด้วยนะคะนะ The Moon ขึ้นมานี่เรียกว่าให้คิดบวกนะคะนะให้คิดบวกให้สร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะคะนะอย่าคิดในสิ่งที่มันเป็นทุกข์หรือสร้างความกังวลให้กับตัวเองนะคะคนวันพุธหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญนะคะกับสุนัขจรจัดนะคะนะหรือสัตว์เล็กสัตว์น้อยปล่อยหอยปล่อยปลาปล่อยกุ้งก็ได้นะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะใครที่นอนไม่หลับนะคะสวดมนต์ก่อนนอนค่ะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคตัวเลขจากความฝันนะคะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข9มีเลข0และเลข6นะคะสำหรับคนวันพุธนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันพฤหัสกันบ้างนะคะ1 2 3มาดูนะคะคนวันพฤหัสคนวันพฤหัส8ไม้เท้า8ไม้เท้าจะมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นนะคะนะเรียกว่าจะโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะอาจจะมีในเรื่องของงานรับจ็อบงานหารายได้เสริมเข้ามานะคะหรือใครบางคนทำงานมากกว่า2อย่าง3อย่างนั่นเองนะคะ7ถ้วยความฝันความหวังนะคะนะอยากทำไปหมดนะคะในช่วงนี้ไอเดียโปรเจกต์นะคะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะคิดแล้วลงมือทำนะคะจะประสบผลสำเร็จนะคะ10เหรียญจะเกี่ยวข้องกับอสังหาบ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยการเป็นนายหน้าการเป็นตัวแทนนะคะนะหรือการค้าขายนั่นเองนะคะก็เรียกว่า10เหรียญขึ้นมานี่เรียกว่าจะโดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการรับมรดกนะคะนะสืบทอดนะคะธุรกิจภายในครอบครัวก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะการงานเรียกว่าโดยภาพรวมมีความมั่นคงดีนะคะหรือใครบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของการลงทุนร่วมหุ้นประกอบธุรกิจเล็กๆภายในครอบครัวก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะการค้าการขายยังมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะการเงินมีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะรวมถึงนะคะ7ถ้วยนี้เรียกว่าคนวันพฤหัสรอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะบางครั้งใช้เงินเก่งนะคะนะใช้ไว้ก่อนหมดไม่เป็นไรหาใหม่ได้นะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะโดยภาพรวมแล้วยังเป็นความรักที่ดีนะคะเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาคบซ้อนนะคะนะปัญหา ของคนโสดเนาะบางครั้งคบหลายคนนะคะคบไว้เผื่อเลือกนั่นเองนะคะหรือใครบางคนช่วงนี้มีดวงของการได้พบรักเหมือนกันนะเรียกว่าอาจจะมีแม่สื่อแม่ชักนะคะนำพารักดีๆมาให้นะคะสุขภาพคนวันพฤหัสใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่นะคะจะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ Devil นะคะ คนวันพฤหัสดูเหมือนจะเกี่ยวข้องในเรื่องของคนเทาๆ งานเทาๆนะคะ ธุรกิจสีเทาๆ การปล่อยเงินกู้นะคะนะ รวมถึงนะคะ Devil อาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเป็นเท้าแชร์ การเป็นเจ้ามือแชร์ก็ได้นะคะนะ เพราะฉะนั้น Devil 10เหรียญนี้อาจจะมีในเรื่องของการปล่อยเงินกู้เกิดขึ้นนะคะ หรือการที่แบบอาจจะมีในเรื่องของการสร้างนะคะนะสร้างหอพักนะคะ สร้างอพาร์ตเมนต์บ้านเช่าก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ Devil มีความทะยานอยากนะ อยากมีอยากได้อยากทำไปหมดทุกอย่างนะคะนะ ก็ต้องเรียกว่าศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีก็แล้วกันนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากบ้านเลขที่นะคะจะให้โชคนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 8 มีเลข 7 และเลข 0 นะคะสำหรับคนวันพฤหัสนะคะ ต่อไปมาดูคนวันศุกร์กันบ้างนะคะ คนวันศุกร์นะคะได้ไพ่ The Fool นะ The Fool มีดวงของการเดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะนะหรือ The Fool ใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของ งานอีเวนต์ก็ได้นะ หรือเกี่ยวข้องในเรื่องของงาน entertain งานเดินทางนะคะ งานไกด์นั่นเองนะคะสามดาบนะ เรียกว่าช่วงนี้นะคะ มีเรื่องให้ต้องหงุดหงิดงุนง่านใจ อะไรก็ไม่ได้ดังใจนะคะ สิ่งที่คาดหวังเอาไว้นะคะ ก็เรียกว่าได้มาก้ำกึ่งครึ่งครึ่งกลางๆนะ The Fool สามดาบมีดวงของการตกงานว่างงานเกิดขึ้นด้วยนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ อย่าใจร้อนอย่าอารมณ์ร้อน วันนี้อาจจะมีคำพูดที่ทิ่มแทงเสียดแทงจิตใจกันนะคะนะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะห้าไม้เท้านะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ เรียกว่ามีบ้างปัญหาอุปสรรคทัศนคติความคิดเห็นที่อาจจะขัดแย้งกันนะคะ หรือว่ามีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ ก็เรียกว่าค่อยๆ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงทัศนคติกันไปนะคะนะ เรียกว่าค่อยๆใช้ในเรื่องของ อย่าใช้ในเรื่องของอารมณ์นะ ให้ใช้ในเรื่องของสติปัญญาการแก้ไขปัญหานะคะ เรียกว่าอะไรที่ปล่อยวางได้ก็ต้องปล่อยวางเนอะอะไรที่แบบ <coughs> เห็นแล้วมันรู้สึกอึดอัดใจก็ทำปิดหูปิดตาบ้างก็ได้นะคะ ในบางเรื่องนะคะ เรียกว่าคนวันศุกร์บางครั้งนะคะ มักจะเดือดร้อนเพราะว่าคนรอบข้างนะ มักเดือดร้อนเพราะว่าความที่ตัวเราเป็นคนที่มีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้คนวันศุกร์ใช้เงินเก่งมากนะ เรียกว่าหมดหมดนะคะ หมดหมดหาได้นะคะ The Fool ใช้เงินเก่งนะคะ มีเท่าไหร่ใช้ไว้ก่อนนะคะนะ เพราะฉะนั้นรอบคอบด้วยบางคนการเงินค่อนข้างจะตึงมือเลยทีเดียวนะคะนะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ความรักสามดาบห้าไม้เท้านี่เรียกว่าคาราคาซังนะ รักรักเลิกเลิกตัดกันยังไม่ขาดปัญหาเก่าๆปัญหาซ้ำๆปัญหาเดิมๆสิ่งต่างๆนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ส่วนคนโสดเรียกว่าช่วงนี้ยังรักสนุกยังรักอิสระอยู่นะ The Fool นะคะนะรักไปเรื่อยนะคะ รักไว้เผื่อเลือกนะคะหว่านเสน่ห์ไปเรื่อยยังไม่จริงไม่จังกับใครนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันศุกร์ระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บทรวงอกแน่นหน้าอกเจ็บคอไอมีเสมหะนะคะ หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการเจ็บตามเนื้อตามตัวอุบัติเหตุการลื่นการหกล้มก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ5ดาบนะคะ เรียกว่าวันนี้นะ คนวันศุกร์นะคะ5ดาบอย่าทิฐิสูงอย่าอีโก้สูงอย่าเอาแต่ใจนะคะ อย่าดื้อรั้นไม่ฟังใครนะคะ ต้องรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างด้วยนะคะ เพื่อที่จะนำมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงทัศนคติและความคิดเห็น ทัศนคติหรือว่ามาปรับเปลี่ยนนะคะนะพัฒนาตัวเองนั่นเองนะคะนะ5ดาบขึ้นมาอาจจะมีในเรื่องของการทะเลาะนะคะกับผู้บังคับบัญชากับหัวหน้างานคนที่เขามียศมีตำแหน่งนะคะหรือใครบางคนมีดวงของการถูกปลดนะคะถูกยกถูกย้ายนั่นเองนะคะเรียกว่าคำสั่งแบบสายฟ้าแลบนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขแปลกๆตัวเลขเรียงๆตัวเลขเบิ้ลๆนะคะนะอย่าลืมบวก1ลบ1นะคะเดี๋ยวมันจะเฉียดนะคะคนวันศุกร์หมอฟ้าแนะนำว่าเช้ามาใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะหรือทำบุญกับสุนัขจรจัดนะคะนะเรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข0มีเลข3และเลข5นะคะสำหรับคนวันศุกร์ค่ะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันเสาร์กันบ้างนะคะ มาดูนะคะคนวันเสาร์จะได้ไพ่อะไรคนวันเสาร์10ถ้วยนะคะ10ถ้วยก็เรียกว่าผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูนะคะ10ถ้วยกินทานอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์นะคะจะได้รับข่าวดีนะคะได้เพื่อนที่ดีได้มิตรที่ดีนะคะมีคนรอบข้างที่ดีนั่นเองนะคะ The Emperor นะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์นะคะนะมีคนคอย support มีคนคอยช่วยเหลือนะคะหรือบางคนจะเกี่ยวข้องกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศเกี่ยวข้องกับภาษานะคะมีดวงของการเดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะไพ่เดทขึ้นมานะคะจะมีในเรื่องของจุดเปลี่ยนของคนวันเสาร์เกิดขึ้นนะคะนะเรียกว่าจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อเริ่มต้นกับสิ่งดีๆอีกสิ่งหนึ่งนะคะบางคนมีดวงของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการลงสมัครนะคะนะเกี่ยวข้องกับสายการเมืองนะคะนะอบต.นะคะก็ได้ด้วยนะคะในช่วงนี้นะรวมถึงคนวันเสาร์นะคะมีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้เก่งมักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นได้เป็นอย่างดีนะคะมีดวงของการได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายเดินทางไปงานอวมงคลนะคะหรือเดินทางไปงานบุญด้วยนะคะการเงินนะคะเรียกว่าคนวันเสาร์หาเก่งใช้เก่งนะคะนะบางคนก็เรียกว่ารายรับไม่พอกับรายจ่ายกันเลยทีเดียวนะคะในช่วงนี้ถ้าในเรื่องของความรักนะคะโดยภาพรวม10ถ้วยยังเป็นความรักที่ดีนะคะเรียกว่าเอาใจใส่ดูแลกันดีถึงแม้ว่าบางครั้งนะคะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันนะคะบางครั้งอาจจะดูเหมือนกับว่าความรักมันห่างเหินกันไปนะคะนะแต่โดยภาพรวมยังดีอยู่นะคะส่วนคนโสดนะคะเรียกว่าช่วงนี้นะคะนะ จะโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนความมั่นคงให้กับตัวเองมากกว่านะคะสุขภาพนะคะคนวันเสาร์ใครมีโรคประจำตัวอยู่นะคะหันมาดูแลเอาใจใส่ตัวเองด้วยนะคะรวมถึงนะคะมักจะมีปัญหาในเรื่องของความดันไมเกรนเข่าข้อกระดูกนะคะ ห้าไม้เท้านะคะดูเหมือนวันนี้นะคะหน้าที่การงานค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายอีลุงตุงนางกันเลยทีเดียวนะคะการเกี่ยงงานกันการโยนงานกันนะคะปัญหาการทำงานในเรื่องของการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะนะความไม่เข้าใจความคิดเห็นที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะยังไงก็ใจเย็นก็แล้วกันนะคะคนวันเสาร์นะคะหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับคนตายกับโลงศพนะคะนะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะหรือใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะเรียกว่าไหว้สักการะนะคะบูชาท้าวเวสสุวรรณนะคะนะหรือขอพรจากองค์พระพิฆเนศนะคะนะ หรืออาจจะมีเรื่องของการขอพรจากเสด็จพ่อร.5ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข0มีเลข4มีเลข3นะคะสำหรับคนวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนที่เกิดทั้ง7วันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ